ธรรมติดดิน จะได้ยิน ในสิ่งที่ไม่เคยได้ยิน ขอเสนอ ปุจฉาวิสัชนา เรื่อง การดับความรู้สึก ดับอย่างไร ปุจฉา ถามมาดังนี้ กราบเรียนสอบถาม วิธีการดับความรู้สึก ดับอย่างไรคะ
วิสัชนา ถามมาว่า วิธีดับความรู้สึกดับอย่างไร ขอตอบให้ทราบดังนี้ ฝึกทำตามลำดับขั้นตอนต่อไปนี้ แต่ทุกขั้นตอนมิใช่กฎตายตัว สามารถปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมตามสภาพแวดล้อม และความพร้อมของทุกๆคนได้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นเริ่มฝึก ลืมตาขึ้น จ้องมองไปข้างหน้า เพ่งมองแน่นิ่งในสิ่งหนึ่งสิ่งใด อย่างไม่ละสายตา เพียงจุดเดียวเท่านั้น เพ่งมองสักครู่ พยายามอย่ากระพริบตา ขั้นที่สอง ตายังมองสิ่งที่เพ่งอยู่ แต่จงดึงสติมาจับที่ประสาทตาที่อยู่ในตา คือตายังเพ่งอยู่ที่วัตถุเดิม แต่ดึงสติรับรู้มาจับที่ตา มาจับที่สิ่งที่มอง ทิ้งสิ่งที่ถูกเห็น ไม่ไปรับรู้ว่าสิ่งที่เห็นคืออะไร แต่ทำไว้ในใจว่าอะไรไปรับรู้แทน ขั้นที่สาม พยายามทำตามข้อ1และ2จนเกิดความรู้สึกว่างจากความรู้สึกว่าเห็นอะไร การเพ่งการเห็นมีอยู่ แต่การรับรู้ว่าเห็นอะไรไม่มีแล้ว ขั้นที่สี่ ฝึกทำจนสามารถทำให้ความว่างจากความรู้สึกว่าเห็นอะไร มีอะไร เป็นอะไร มันหายไป ทำซ้ำๆ ทำแล้วทำอีก ทำบ่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ อย่าหยุด ทำจนสามารถมองสิ่งใด แล้วไม่ปรุงว่ามันคืออะไร หรือมันเป็นอะไร สิ่งที่เกิดตามมาก็คือขั้นที่ห้า จะพบความว่าง ระยะเวลาที่ว่าง มากบ้างน้อยบ้าง ตามความสามารถในการควบคุมสติ เวลาจับ ที่ประสาทตาหรือประสาทสมอง แต่ขอ ให้พบความว่างได้ ในระดับหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปก็คือ ฝึกสังเกต ขณะเวลาว่าง ในความว่าง แต่ละช่วงเวลา ผู้ว่าง มีความรู้สึกว่ามีตัวกู ของกู อยู่หรือไม่ มีความรู้สึก ว่ามีตัวเราตัวเขา ของเราของเขา แฝงอยู่ในใจลึกๆหรือไม่ ถ้า มีความรู้สึกว่า มีตัวเราของเรา หรือตัวอะไรก็ตาม มีคำสมมุติใดๆ หลงเหลืออยู่ ก็ไม่ควรมี มีอะไรก็ไม่ดีทั้งนั้น จะว่างก็ต้องให้ว่างจริงๆ ต้องพยายาม ควบคุม ให้มันว่าง จากตัวตนคนสัตว์สิ่งของ สรุปคือ ต้องว่างจากตัวกู และว่างจากสมมุติ จึงจะถูกต้อง ขั้นที่ 6 มีข้อสังเกตคือ ถ้าว่าง จากตัวตนได้จริงๆ จะต้องเกิดปิติ ปัสสัทธิ สมาธิ และอุเบกขา ตามมาเสมอ คือเกิดความรู้สึกซ่านไปทั้งตัว ตอนที่มันว่าง และรู้สึกเส้นประสาททั่วตัว มีการเคลื่อนไหว ผิวหนังตึง ใบหน้าตึง แขนขาตึง ลมหายใจละเอียดประณีต บางเบาเหมือนไม่มีการหายใจ ประสาท ทุกส่วนทั่วทั้งกาย ไม่เป็นปกติ เหมือนรับรู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลง และกัมมนิโย สมาธิ สมาธิที่พอเพียงต่อการทำงาน จะต้องเกิดขึ้น สมมุติทุกคำ จะหายไปจากความรู้สึก นั่นคือวัฏฏะการทิ้งสมมุติกำลังเริ่มต้น ข้อควรระวัง อย่าหลับตาฝึก ต้องลืมตาฝึก เพื่อให้ เห็นทุกอย่าง แต่ไม่รับรู้ ถึงความมีอยู่ของทุกอย่าง ถ้ามีการปรุงสมมุติหรือมีการรับรู้ ถึงความมีอยู่ของสิ่งใดๆขึ้นมา ควร ระลึกสั้นๆ เพื่อดับความรู้สึกทุกชนิด รวมทั้งความรู้สึกว่ามีตัวกูของกูด้วยอุบายสั้นๆ ว่าไร้สาระอย่าปรุง หรือไร้สาระอย่าคิด สามารถใช้อุบายสั้นๆอื่นๆ มาดับความรู้สึก ที่อาจเกิดในระหว่างการฝึกดับตัวกูของกูได้ตามความถนัด ปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้น ต้องค่อยๆฝึก ค่อยๆเรียนรู้ไป ใช้ประสบการณ์ตรงจากการลงมือระลึกเป็นครูสอน ลงมือระลึกชอบด้วยอุบายชอบบนฐานที่ชอบ คือสิ่งที่ดีที่สุด ใครฝึกแล้วพบปัญหา ขอเชิญเขียนรายละเอียดมาถามเพิ่มเติมได้ตลอดเวลา เจริญธรรม
ธรรมบรรยาย โดย ธรรมติดดิน สมสุโขภิกขุ สวนโมกข์ไพศาลี นครสวรรค์ ช่องทางติดต่อ 085 198 3255